เนี่ยเราจะเข้าจะให้อธิบาย
ไม่คือโยคะมันมันโยคะจริงๆมันมันจะมีหลายหลาย คุณขอหลายหลายเขาเรียกนะหลาย branch ใช่ไหมคะ มีหัตถะวิญญาสะแอชแทงกาแล้วก็อะไรมีหยินหยางมีอะไรพวกนี้ด้วยทีนี้
พวก
ในกลุ่มเป็น prolonged stretching อ่ะที่เนี่ยมาทำเป็นนักกีฬาเล่นเอาพอผสมกับโรคพิลาทิสแล้วก็ anatomy train ค่ะเป็น myofascial exercise เพื่อ
อืม
ยืดเหยียดผังผืดกล้ามเนื้อรวมถึงการ control ในกลุ่มของ core body stability ด้วย แล้วก็ alignment ร่างกายด้วย มันเลยจะไม่ใช่
เมื่อกี้พยายาม
prolonged stretching อย่าง
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังกำลังจะบอกว่า static เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของเป็นพื้นฐานของโยคะที่จริงแล้วเชื่อมโยงไหม เชื่อมโยงป่ะ
จริงๆโยคะ ถ้าเกิดในแง่มุมมองของนักกายภาพบำบัดที่ฝึกโยคะมาประมาณนึงแล้วก็ได้ฝึกแอตแทงกาตัวที่ใช้พลังงานสูง
อืม
แล้วก็ใช้ core body ใช้การจัมใช้ alignment ร่างกายแน่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เอ่อคิดว่า static stretching อ่ะเป็น เป็น ไม่ใช่พื้นฐานของโยคะ โยคะคือกายกับใจ
เอาเป็นคนละด้านเลย
จะเป็น core stability ใช่ไหมคะควบคุมโดย
อ่าอ่า
alignment ร่างกายและการหายใจ หายใจยาว หายใจลึก แล้วมันจะการหายใจลึกกระตุ้นไดอะแฟรมแล้วไดอะแฟรมอ่ะจะไป
อืม เออเออ
engage
โฟกัสมากกว่า
จะไปไม่ค่ะจะไป engage core body deep deep layer ของ core ของ core muscle ค่ะ เป็นชั้นลึกของกล้ามของของกล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึก ถ้าเกิดหายใจถูก จะสังเกตว่ากลุ่ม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 ของการทรงท่ายากๆก็เป็น handstand headstand หรือการเคลื่อนไหวที่เป็นมีกลุ่ม dynamic ขึ้นมา มันจะควบคุมทุกๆการเคลื่อนไหวร่วมกับการหายใจ ยิ่งถ้าเกิดหายใจถูก กล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึกจะทำงานได้ดี
คนที่จะมาเข้าโยคะแถวนี้จริงๆเนี่ยที่จริง ควรจะสมมติว่าคนที่มันมีความอ่อนตัวน้อย ควรจะต้องทำ static ยืดเหยียดแบบนี้มาดีก่อนไหมหรือมาเริ่มที่โยคะเลยอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ เริ่มที่โยคะได้เลย
แต่ว่าคนที่ตัวแข็งๆยืดเหยียดน้อยมาโยคะได้เลย
ใช่โยคะได้เลย เช่น มันจะมีบางกลุ่มที่เป็นร่างกายแข็งแรงสูงแต่ว่าความยืดความยืดหยุ่นต่ำยืดหยุ่นนี่ไม่ได้อ่าเป็น
อืม อ่า
flexibility ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ใช่
และ mobility flexibility คือกล้ามเนื้อยืดหยุ่นต่ำ
อ่า
mobility คือการเคลื่อนไหวของข้อต่อได้มุมน้อย
อืมอืม
มันจะต่างกันแล้วจะแต่ว่าบางคนอ่ะ ก็คือจะมีร่างกายที่ flexible ดีแต่แกนกลางไม่ค่อยดีก็มี
ดีอยู่แล้ว
หรือบางคนดีทั้งคู่ก็มี หรือบางคนมีแค่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสูงแต่ว่าพวกเนี้ยต่ำก็มี
อืม
พอมาฝึกมันอยู่ที่ เพราะว่าโครงสร้างแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
และและเขาเรียกนะคะการสะสมการทำงานของร่างกายมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันทำให้
อ่าอ่า
เกิด movement หรือบางอย่างที่ต่างกัน และการใช้กล้ามเนื้อต่างกันเนี้ยมันมาได้หมดแต่ขอแค่มันจะต้องคุมในเรื่อง
อืม อืม แล้วระดับของโยคะก็ต่างกันหมายความว่าแต่ว่าผมตัวแข็งทื่อมาเลยแบบก้มก็ไม่ไปติดลบอะอย่างเงี้ย
ต่าง ได้ได้แค่ไหนคือได้แค่นั้น
มาเริ่มโยคะได้เลย
ได้เลยแค่ว่าแค่ว่าให้หายใจแล้วก็ควบคุมอะไรในร่างกายให้ได้หายใจเป็นจังหวะ
ไม่จำเป็นต้องไม่ฝึก ไม่ฝึกมาก่อนมาเริ่มโยคะนับศูนย์เลยนับหนึ่งเลยนับหนึ่งเลย
ไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยค่ะใช่ใช่เพราะเพราะว่าหลังจากที่ที่แนนออกจากโรงพยาบาลมา เราก็มีการเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังข้อต่อต่างๆเนี่ยด้วยพิลาทิสกับโยคะแล้วมันก็เห็นเลยว่า
อืม อืม
before กับ after คุณหมอก็เห็นเพราะว่าส่งข้อมูลให้คุณหมอตลอดคือ แค่ แค่ session เดียวมันเห็นผลเลย
ดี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 
เพราะว่าแนนอะใช้ ใช้ core body ได้ดีและหายใจได้ดี
โอ้นี่เชิงวิชาการล้วนๆครับวันนี้
เปลี่ยนแบบบ้าง
ข้างซ้ายตรงเข่าขวา ใช่ทีนี้เห็นไหมคะ พี่ยืดให้ไปแล้วมันเลยลงปกติให้ลงแบบนี้ น้ำหนักตกที่ก้นซ้ายให้ได้ หายใจเข้า หายใจออกไป ยี่สิบลมหายใจเลยนะคะ ให้ถึงหลังล่าง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ให้ถึงมือพี่ ลงไหล่ให้ขนานกัน นับเองนะคะ หนึ่งดีนับไปเรื่อยๆ นี่สุดท้ายละ เดี๋ยวพี่ให้เขามานวดหมดละ ทีนี้ข้างขวาเบี้ยวโทษนะ ตึงไหม
ตึงค่ะ
อ่าโอเค ข้างขวามันยกนิดนึง